ถึงเวลาขับรถไปทำงานอีฟต้องเตรียมตัวซะหน่อยแล้ว เอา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 ไปไหนแล้ว ผิดคันหรือเปล่า
ร้อนอย่างนี้เนี่ยนึกว่าอยู่บนรถจะเย็นแล้วนะเนี่ย อุตส่าห์ไปติดฟิล์มมาไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เกิดเป็นผู้หญิงนี่ลำบากเนาะ ขาวก็ต้องขาว อึมก็ต้องอึม อยากขาวจะแย่อยู่แล้วอ่ะ จะมีใครช่วยได้บ้างไหมเนาะ
ฮ่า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  เปลี่ยนฟิล์มง่ายกว่าไหมลูก อยากขาวหรือไม่อยาก อยากอือพ่อช่วยไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าไปไปเปลี่ยนฟิล์ม Vox Lady Series
อีกทั้งยังตัดแสงสีฟ้าปกป้องดวงตาสวยๆทำให้ขับง่ายทัศนวิสัยดี ติดฟิล์มนี้จะช่วยยึดกระจกไม่ให้แตกกระจายเขารับประกันสูงสุดถึง สิบ ปีเต็มรีบไปติดมาจะได้ขาวเร็วๆขาวไวๆ
คุณผู้หญิงครับ ติดฟิล์ม Vox Lady Series เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
Lady Series เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาถอดเสื้อคลุมออกแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวดำอีกแล้ว
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.